สวัสดีครับอยู่กับผมข้าวลุยแหลกครับคุณผู้ชม ก็วันนี้ก็ ทะเลนะครับ แต่เป็นตำนะครับคุณผู้ชม ตำทะเลครับ หมึกกระดองกับ กุ้งตัวใหญ่ๆครับคุณผู้ชม กุ้งครับตัวใหญ่ๆครับ หมึกกระดองครับตัวใหญ่ๆครับ ผักแกล้มก็จะมีหมกมะระ แล้วก็ชะอม ถั่วพูครับคุณผู้ชม แล้วก็มีไก่ ปิ้งครับข้าวเหนียวครับ อิ่มข้าวแลงเลยครับพี่น้อง ก็ใกล้ค่ำแล้วครับใกล้มืดแล้วครับพี่น้อง มาเอาเลยเดี๋ยวจะมืดก่อน เหนียวปั่นใหญ่ๆครับ จุน้ำมัน โอ้ เด็ดครับ เหมือนเดิมครับ เมียให้แต่กิน หมึกกรอบครับพี่น้องหมึก กรอบกรึบๆเลย สด ปิ้งไก่ครับ เหนียวครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับมันใกล้มืดแล้วครับพี่น้อง บ่มีเวลาครับอ่ะ กุ้ง กุ้งตัวยังไงครับพี่น้อง นัวครับนัวนัว โอ้แซ่บไปเลย หมึกครับ ลองผักกาด ชม ครับ โอ้ แล้วข้าวแลงเลยครับพี่น้อง แกงมะระขี้นก <coughs> ลูกกำลังพอดีครับ บ่ใหญ่มาก ลูกละคำเลยครับ จำเบะ จำเบะครับพี่น้อง <coughs> หมึก นุ่มมาก
ครับพี่น้อง กุ้ง พี่น้องอีก
ก็ส่ำนี้แล้วครับ อิ่มแล้วครับ โอ้ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับพี่น้อง ก็เบิดแล้วครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ ข้าวลุยแหลกครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณ